วันนี้เราก็จะพามาพักฝรั่งเศส เดี๋ยวขออนุญาตขยายนะ นี่นะฝรั่งเศส เราก็จะเปิดดู Street View กันเลย เดี๋ยวเราไปหาตรงที่เดินได้แป๊บหนึ่ง ไปดูตรงนี้ดีกว่า เรากำลังจะลงไป เราจะพาไปดูสองจุดด้วยกันนะ เนี่ยจุดแรก อีกจุดหนึ่ง ไปจุดนี้ดีกว่า รอแป๊บนึง เป็นเหมือนป่าฝรั่งเศสเลย ป่าหรือฟาร์มเนี่ย หรือมีป่าด้วย จะเดินไป แถมให้อีกจุดหนึ่ง นี่นะจุดนี้ จุดนี้เป็นทุ่งนามั้ง เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ไปก่อน